ครับ และสำหรับสกู๊ปพิเศษวันนี้ครับคุณคำรณจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของการทำงานของภาควิชาการครับที่นำความรู้ไปสู่ชุมชนที่จังหวัดพิษณุโลกครับ
เหมือนดังมนต์ดลใจให้มาเจอโชคจริงเธอจังสวยบาดตา นุ่งดำและดูขำคมโอ้แม่เอวกลมกำลัง
งานวิจัยไม่ได้วางอยู่บนหิ้งนิ่งๆอีกแล้ว เพราะคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรพาวิชาความรู้มายังที่ทำกินของตำบลพันเสาอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก เพื่อให้พี่น้องเกือบทั้งตำบลซึ่งล้วนทำไร่ทำนา หลุดพ้นจากปัญหาเรื้อรังวังวนของเกษตรกร ไม่ว่าเรื่องของหนี้สินหรือความเจ็บป่วยจากการใช้สารเคมี ก็โดยองค์ความรู้อย่างเป็นระบบและการสนับสนุนจากหน่วยงานท้องถิ่นนั่นเอง
สิ่งที่ได้นะคะก็คือสร้างอาชีพให้กับคนไทยทรงดำค่ะ 25 ครอบครัวค่ะ ขยายผลไปในตำบลบนเสานะคะ700กว่าไร่แล้วค่ะ
จากการที่เริ่มเพิ่มผลผลิตไว้ใช้เองในชุมชน ทั้งปุ๋ยถ่านอัดแท่ง น้ำส้มควันไม้ และไบโอดีเซลทำให้คนที่นี่พึ่งตนเองได้
อยากให้ พี่น้องเราเนี่ยมีอาชีพที่มั่นคง ก็ได้ส่งเสริม แล้วก็อยากให้ประชาชนในตำบลเสาและตำบลใกล้เคียงเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรง เราเลยเน้นเป็นเกษตรอินทรีย์
คุณภาพชีวิตดีขึ้น สิ่งแวดล้อมดีขึ้น เพราะลดของเสียในชุมชนได้ แม้ในพื้นที่จะมีความหลากหลายทั้งความต้องการและวัฒนธรรม แต่เป้าหมายในอนาคตจะก้าวเป็นตำบลอินทรีย์ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสารเคมีอีกต่อไป
ในการดำเนินการโครงการหมู่บ้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในตำบลพันเสานี้ เราก็ได้เน้นเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์และพลังงานทดแทน
มีการเปลี่ยนวิถีจากการเผาพืชไร่นะให้มาการเป็นเกษตรโดยใช้ สิ่งที่เขามีอยู่เนี่ยทำเป็นปุ๋ยชีวภาพ แล้วก็ลดต้นทุนในภาคการเกษตร
ในการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนเนี่ยมันจะต้องอาศัย วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ย เป็นฐาน นะฮะ เพราะว่าภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยมีมากมายมหาศาลนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่า สิ่งที่ได้ดำเนินการมาตลอดเนี่ยนะครับก็คงจะต้องขยาย หมู่บ้านเนี่ยให้เข้าใจและให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะ
เป้าหมายหลักเราต้องการเปลี่ยนเคมีให้เป็นอินทรีย์ อันนี้ใช่แน่ โอเค วันนี้สนุกจริงแท้พี่น้องพ่อแม่ได้มา สนุกเฮฮาที่บ้านพันเสาอบางระกำไม่มีช้ำชอกไม่มีชอกช้ำพิษโลกอบางระกำไม่มีช้ำมีแต่ดี
ช่วงนี้กลับไปที่เรื่องเด่นเย็นนี้สวัสดีครับ